มีดื่มมีดริงก์มีอะไร
พี่วาทำไมชุดเซ็กซี่ยังเลยอ่ะ
สวยไง
อ๋อ
เออ มึงเวอร์ป่ะ
<laughs>
มึง
เวอร์เกิน
หรือไม่ต้อง ใส่หมวกก็รอด
<laughs>
โอเค photo photo
เอาแล้ว เป็นกิจกรรมที่บังคับนั่งเหมือนน้ำมนต์ไม่สามารถแบบยืนดูได้
อารามสู้
สู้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 โอเค
โอเค
โอเค thank you
อ่า
เอาแล้ว หมุนเบาๆ เอ้ย
ไม่เล่น
เวียนหัว
หอยหอยหอย
โอ้พี่โจ้เคงมาก
หอยหอย
เมาหรือยัง เรียบร้อย
หอยหอย
พี่จิง เป็นไงบ้างพี่จิง
ที่ดื่มไปเมื่อคืนจะออกมาแล้ว
อ๋อจะออกไปแล้วเหรอ
หมุนเบา
พี่ผู้อย่าออมดิ พันนะ
โอ้โห
ลำ
กับมังค่า ตลาด
เมากว่าเมื่อวานไหม ตอนเนี้ย
เอ้ยมันตรงอื่นเหรอพี่จะมาไหนก็ไม่รู้แล้ว
เอาเหรอ
ใช่ใช่มันออกมาข้างนอก งงมากตอนนี้อยู่ไหน งงทิศไปหมดแล้ว เออนี่ไง
โอ้
ติดแกรม
โอ้ thank you
โอเค หมุนหมุนบัว
หมุนหมุนหมุน
เอาเลยเอาเลย
หมุนอีกหมุนอีก
หมุนอีกหมุนอีก
หมุน again หมุน again
โอ้ย
หมุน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 
<laughs>
โอเค
โอเค
หมุนหมุน
หมุนอีกแล้วเหรอ
พอแล้ว
พอก่อนพอก่อน
หมุนหมุนเบาๆ
พีเจผจญภัยในเวนิส รอ
Qua bên đây không là gió luôn rồi.
รอ
Sao?
ถูกครับ
โอ้
โอเคซีซีซี
Đây là trái. Bên kia đâu?
โอ้โห
Nắng bao giờ cua gì không?
ไปฟังโคตรเทศอะเสียงกูก็จิกกัดเหมือนกันเนาะแต่กูไม่ชอบคนพูดจิกกัดเว้ยแต่กูใช้เองเฉยเลย
เขาบอกว่าเราอะจะไม่ชอบคนที่เหมือนเราพี่ชอบ
Chào con kha.
อันนี้ผมเคยได้ยิน แล้วตอนแรกผมก็ไม่เชื่อเหมือนกัน แล้วผม ลองนึกไปว่าเออจริง
จะไม่ชอบคนเยอะอย่างเงี้ยเหรอ ไม่ได้ว่า
ใช่
เพราะว่าเราเยอะพอแล้ว
เออ
โอ้
กระเป๋าให้ยายละกัน
น้ำมนต์กระเป๋าสวยนะ
นั่นสิ อันไหนดีอะให้ยายอะ
ฟ้าเดินเข้าไปแล้วเรา โหขายาวเป็นนกกระยาง ยาวที่สุดแล้วมั้งเนี่ย
เกิดมาไม่ทำอย่างอื่นเลยแง่นอกจากหล่อ
เออ
นอกจากดูดีไม่อยากทำอย่างอื่นแล้ว
ทำไมคนไทยคนแรกเกิดมาน่ะ
ขอแรงกว่านี้ ด่าให้มันแรงกว่านี้
เออไม่เราใช้ซาวเมื่อกี้เลยไม่ใส่เสียงอะไรแล้วเอาแบบเมื่อกี้เลยเอาอีก
เออเอาเหรอ จะไม่ให้คนอื่นเขาดูดีเลย จะดูดีคนเดียว
อืม
ก็จะสงสารนะแต่พอเห็นหน้าแล้วก็สงสัย
เขาเหมือนแบบเขาคนด่า
ว่าทำไมต้องดูดีอยู่คนเดียวไม่แบ่งความดูดีให้คนอื่น
เออ เออ
อีกสัก
ออกจากบ้านแบบไม่เซ็ตผมบ้างไม่ได้ไง มันจะเป็นยังไง
บางทีก็งงผมหรือวิกเป๊ะไป
เออ นี่มาเที่ยวเวียดนามหรือมาเที่ยวอะไรมันพกปลาด้ามาด้วยเลยกูงง พกปลาดามาเขาก็ไม่รู้หรอกเหมือนกันทุกร้านอ่ะ
พี่จอมผมว่าพี่จอมมาเกลียดผมแหละเอาจริงๆอุ้ยพี่แอลพี่แอลอะพี่แอลคืออกเอวโพกปะ
เออ
สะใจว่ะ
ถึงไม่บอกว่าถ่ายเร็วๆบิดอยู่
น้องน้องบิบิมบับ
ใช้กล้องไอโฟนเถอะ
เออจบจบไหม
เฮ้ยแต่ถนนตรงนี้มันสวยเนาะ
เออไม่ต้องไปตามที่เขาบอก
หอมอะไรอ่ะโอ๊ย
นี่ถนนตรงนี้มันสวยนะ
คืออยากเข้ากล้องขนาดนั้น
ทุกคนห้ามเดินนะจะถ่ายวิดีโอ
หอมอ่ะ
มันหอม
หอมอะไร
หอม
หอมน้ำป้า
อืม คุณป้ามากับใครครับ
ทำไมกินเหมือนแกงก้างเลยอ่ะ
หน้าใสเนาะเราเนี่ย กินอะไรเราเธอถึงได้ใสขนาดนี้
กล้องคา
กินขี้หรือยัง
หอม
ตกใจกล้องคาคน
หอมอ่ะ
บ้านท่านกงซุนมากเลยอ่ะ
อันเนี้ยเขาให้เข้าได้ปะ เหมือนเขาเข้าเหมือนเขาให้เข้ามีคนนั่ง เอาไหม อ๋ออืม
อ๋อ your grandfather ยับแลนด์
He is very famous writer before 1940. Many novels. My ancestor keep for me. Smoking
So smoking pot
Smoking pot.
tobacco.
อ๋อ tobacco tobacco อ๋อ
บอก buffalo เลยอ่ะ
ไม่ใช่บู
ไม่บูด้วย buffalo เลยอ่ะไทยยังเป็นวัวไง
ม้าเหมือนยูนิคอร์นเลยเนาะ
เฮ้ยมาเฮ้ยมาดีนะ
โอ้ย
มีพุงด้วยเหมือนมันนะ
โดนอีกแล้ว